สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาสู่ช่องของ JAADULY นะคะ ก็วันนี้นะใครที่มีปัญหานะคะ เรื่องของลำไส้นะขับถ่ายไม่เป็นเวลานะคะ ท้องผูกเอยกรดไหลย้อนเอยนะคะ หรือว่าใครที่ต้องการที่จะ detoxลำไส้ของตัวเองนะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะจ๋านะคะ ปัจจุบันเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะหรือว่าแอร์โฮสเตสนะคะอยู่ที่สายการบินแห่งหนึ่งเนาะแต่ก่อนที่โควิดจะมานะคะจ๋าบินบ่อยมากทุกคนแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเน้นบินไปต่างประเทศนะคะ ก็เลยทำให้เกิดปัญหาอะไรบ้างคะ กินนอนไม่เป็นเวลาเนาะ อย่างที่ใครหลาย ๆ คนรู้กันนะคะ เราจะต้องปรับเวลาปรับตัวไปตาม time zone ของประเทศต่างๆ บางทีเนี่ยกินแล้วก็ต้องนอนเลยนะคะ เพราะว่าด้วยอาชีพของเราเนาะ เราก็อาจจะเกิดแบบอาการแบบกรดไหลย้อน เวลาที่เราไปต่างประเทศบ่อยๆนะคะ ทุกคนอาหารการกินเนาะเราก็ต้องปรับกันไปนะคะ ไม่สามารถทานอะไรได้เยอะนะคะแล้วก็บางที่เนี่ยก็ไม่เอื้ออำนวยที่จะทำให้เราเนี่ยทานอาหารได้ครบถึงห้าหมู่นะคะเออช่วงนั้นเนี่ยการขับถ่ายของจ๋าก็จะไม่เป็นเวลานะคะ เรา กินเรานอนเนี่ยก็จะไม่เป็นเวลานะคะ ทุกคนคือมันแบบมันโทรมอะนะคะ ทานอาหารเสริมยังไง มันไม่เข้าทุกคนมันซึมซับไม่ค่อยดีมันไม่ค่อยเกิดผลกับเราจะก็เลยงงว่าแบบเฮ้ยมันเกิดมันมันเกิดกับระบบอะไรของเราข้างในหรือเปล่า ตอนหลังเนี่ยก็มีพี่ๆแอร์นะคะเขาแนะนำให้แบบเฮ้ยลองทานโยเกิร์ตดูไหมลองทานแบบนมเปรี้ยวอะไรที่แบบช่วยในเรื่องของขับถ่ายดูไหมเมื่อไม่นานมานี้ค่ะทุกคนจะได้พบกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ ที่เขามีนวัตกรรมนะได้รวบรวมนะคะจุลินทรีย์นะโปรไบโอติกและพรีไบโอติกเข้าไว้ด้วยกันนะทุกคน ตัวนี้ค่ะทุกคนเป็นแทนแทนแทน Blissly bioshot นะคะ เจ้าตัวนี้คืออะไรนะคะ เจ้าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร bioshot รสโยเกิร์ตนะคะตา Blissly นะอ่าเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนจะมีซองเล็กๆๆอยู่ข้างในนะคะ จะทานหมดไปแล้วหนึ่งกล่องนะทุกคนอันนี้เป็นกล่องที่สองนะคะค่ะทำไมเขาถึงเรียกว่า bioshot นะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ฉีกนะคะ หรือว่าตัดแล้วก็กรอกใส่ปากได้เลยนะ เขาจะละลายในปากนะคะค่อยๆละลายหายไปนะประมาณ ห้าวิได้อะห้าถึงสิบวิอะเนี่ยมันค่อยๆหายไปแล้วแต่ไม่ได้ทานน้ำเลยนะเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม กลิ่นแรกนะคะ ที่เพื่อนๆจะได้กลิ่นหรือว่าจะได้สัมผัสของเขาเนี่ย มันจะเป็นสัมผัสยาคูเลยทุกคนสัมผัสแบบนมเปรี้ยวยาคูอะ แต่พอ มันค่อยๆเริ่มละลายเข้าไปในปากนะคะ รสชาติเขาจะเหมือนทาน ทานนมนมแบบนมผงอะเออพูดไม่ถูกอะซึ่งซึ่งมันโอเคเลยอะค่ะมันมันไม่ได้ทานยากนะแล้วก็ทุกเพศทุกวัยทานได้นะทุกคนคือมันแบบมันดีอะมันเป็นนวัตกรรมที่แบบเฮ้ยแต่ชอบอะมันสะดวกมากๆส่วนเจ้าพรีไบโอติกและโปรไบโอติกนะคะเขาทำงานยังไง คือเมื่อเพื่อนๆนะคะทานเจ้าช็อตนี้เข้าไปนะคะเขาจะไปปรับสมดุลในลำไส้ของเพื่อนๆทุกคนนะออพอลำไส้เราดีนะคะ เวลาที่เราทานอะไรที่เป็นประโยชน์เนี่ยลำไส้เราก็จะดูดซึมได้เต็มที่คิดภาพออกมาเขาก็จะนำสารอาหารหรือว่าอาหารเสริมที่มีประโยชน์เนี่ยนำไปใช้ในร่างกายของเรานะคะ ให้เกิดประสิทธิภาพได้แบบสูงสุดอะเพื่อนเคยสังเกตไหมเวลาที่เราทานอะไรเข้าไปแบบอย่างพวกอาหารเสริมนะคะ คือมีช่วงหนึ่งอาจจะทานวิตามินที่ช่วยในเรื่องของผมและเล็บนะคะ ช่วงหนึ่งทานไปแบบหมดไป สองสาม กระปุกนะมันเล็บก็ยังเปราะอยู่อะนะคะจะต้องทาเล็บตลอดเวลานะทุกคนผมก็ต้องแบบเกล้าต้องรวบต้องสเปรย์ตลอดเวลานะผมจะร่วงบ่อยมากเล็บจะเปราะง่ายมากเราก็จะแบบพยายามทานวิตามินคิดว่าว่า แต่พอทานไปแล้วว่าเฮ้ยทำไมเล็บเราก็ยังบางอยู่ดีผมก็ยังร่วงอยู่ดีนะคะเพราะอะไรเพราะว่าลำไส้เรามันไม่สะอาดไงทุกคนนะคะแต่ว่าพอจะได้ทานเจ้าตัวนี้นะคะเข้าไปเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยทานอะไรแล้วมันมันเห็นผลอะนะคะเล็บจากที่เคยเคยแบบเปราะง่ายนะคะตอนนี้ก็คือแบบเนี่ยยิ่งใหญ่นะคะแบบเล็บแข็งนะผมก็แบบโอเคกลับมาแบบเนี่ยกลับมาดกช่วงหนึ่งจะทานที่เป็นคอลลาเจนนะคะก็ทานสามารถทานร่วมกับเจ้าตัวนี้ได้นะคะคอลลาเจนก็จะดูดซึมเข้าไปในร่างกายเรานะออกมาให้แบบเกิดประสิทธิภาพที่ดีสุดนะคะผิวมันจะดีขึ้นทุกคนจริงๆอันนี้จะไม่ได้ทารองพื้นนะแค่แบบทาแบบทาแป้งนะคะกันแดดและแป้งเนี่ยมันก็แบบรู้สึกเฮ้ยโอเคนะคะผิวเผลเล็บผมอะไรเงี้ยแนะนำนะคะให้เริ่มต้นที่ลำไส้ของเราก่อนเนาะด้วยการทานเจ้าตัวนี้เลยค่ะ
ละ
Blissly bioshot นะใครที่สนใจเจ้า Blissly bioshot นี้นะคะสามารถสั่งซื้อได้ตาม Shopee Lazada นะคะหรือว่าอยากที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ตามช่องทางต่างๆนะคะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ข้างล่างนี้นะคะเพื่อนๆตามไปกันได้เลย
สำหรับ
คลิปนี้นะคะมีเพียงเท่านี้เนาะวันนี้จ๋าก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆเนาะเอ่อเพื่อสุขภาพร่างกายของเรานะคะช่วงนี้เนาะโควิดกำลังมานะคะก็อยากที่จะให้ทุกคนเนาะดูแลรักษาสุขภาพกายและสุขภาพใจของตัวเองให้ดีด้วยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะใครที่ชอบนะคะจะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ